หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่นเฮ้ยไปไปตามมันจะข้ามันนะอย่าอยู่เลย ไอเทพที่เสียสั่งให้ผมไปฆ่ามันตายแล้วครับใช่ครับเสียช่วยดูวยไอเสียงอะไร,รอ่ะไอเสียงไปเท่าไหร่แล้วกินอะไรเน่าๆอ่ะตายแล้วอย่าไปตายดูดหน้าเละเหรอนี่หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าเอเลี่ยนอ่ะเอเลี่ยนไหนมึงบ้าปะเนี่ยมึงเอาแบกพี่เข้าไป<อ>ทำไมต้องเป็นกูด้วยละ่ะควายมีรับจ้างแบกข้อสารแบกได้คนแค่นี้ทำไมจะแบกไม่ได้ ไปนนอเบากับข้าสาร่อยวะน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกเบอร์ดเสียชูถ้ารู้ว่าผู้ใหญ่ย่องลงสมัครนะผมถอนตัวไปแล้วแต่ตอนนี้มารู้ที่หลังโอ้มันอนไม่ทันเนาะฝากเบอร์หนึ่งไว้ด้วยแล้วกันนะคอันนี้ฝากเบอร์สองด้วยนะช่วยกันเชียร์เบอร์สอง โอยโยคนอย่างมึงอีกไวนึงเอามาอีกโหลนึงเลยเดี๋ยวไม่พอแจะปัญหาเรื่องยาแสพตดเนี่ยยาแสบติดทำยาเสพติดปุ๊บให้ลูกน้องไปกว้านเสื้อมาเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้ไปขายคนอื่นต่อเอาไปทําลายทําลายกระหนกให้สวยงามเราจะแจกเครื่องมือตรวจปัสสาวะทุกบ้านถ้าเกิดเป็นสีม่วงเราก็พาไปบำบัดเฮ้ยคืนเรามาชมอย่าง ในป่าคุณมีตัวอะไรคะเลี้ยงไก่ครับเลี้ยงไก่ทำไมมาอยู่ที่คุณล่ะคะเขาเรียกเ <c oughs> ลี้นงไก่ครับเลิ้นงกูนี่แหละครับที่บ้านเลี้ยงนกเ็แบบเลี้ยงไก่ค่ะเลี้ยงไก่ให้หยอดเหมือนหยอดน้ำไก่ค่ะรับาลกคางก็หลวงพี่จะบวชเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างคะสึกให้ซืแล้วไม่ได้บวชแล้วสึกแล้วเหรอคะใอ้เขาจีวรตาเขาเอามาห่มเล็กหยีทุกทีไป มีเจ้าวาดอยู่องค์เดียวเลยเหรอคะก็เคยมีพระมาขอสายจําวัดอยู่ที่นี่เลยนะไม่อยู่ได้แค่วันเดียวเขาต้องไปนะผี่ดูเหรอคะน้ำพานี่นี่น้ำพานี่ทำไมผูไม่รู้เรื่องอ๋ออะบ้าไอติ๊กต้น คิดว่ามึงจะรอดเหรอวะ กด Subscribe ด้วยนะคะ